ในค่ายทหารห้ามใช้มีดโกนแบบนี้ไปเยี่ยมญาติเนี่ยมิงเอาทุกอย่างที่ต้องการไปให้ยังไม่ทันพ้นวันเลยอยู่ๆมิงได้รับโทรศัพท์
ตอน แต่
ว่ามีดโกนที่มิงเอาไปให้อะมันใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นมีดโกนแบบสองด้านครูฝึกก็จะป้องกันเอาไว้ก่อน
ได้ ด้าน
เพราะว่าอันเนี้ยมันเอาไว้ใช้เป็นอาวุธได้ดูเซเน่อันที่ยังอยู่หอนี่ยังมีหนวดติดอยู่เลยก็เลยต้องเอามีดโกนอันใหม่อะไปให้ตอนแรกจะให้มิงส่งแต่มิงอยู่ใกล้ค่ายมิงเลยขอเอาไปให้ที่ค่ายดีกว่าก่อนไปค่ายมิงราดน้ำยาอันนี้ทิ้งไว้ก่อน
ได้ มิง ตอน ก่อน
กลับมาแล้วค่อยให้น้ำยามันช่วยกัดพวกคราบไปก่อนถ้ามิงส่งไปเนี่ยกว่าจะถึงก็พรุ่งนี้เอาไปให้เองดีกว่าครับรถแค่แป๊บเดียวอีกอย่างหนึ่งที่อยากได้ก็คือสบู่ก้อนก็เลยเอาไปให้ทีเดียวพอจะถึงค่ายแล้วมิงติดต่อครูฝึกไม่ได้เลยต้องจอดรอข้างนอกก่อน
คัด ก่อน สู้ แล้ว มิง เลย ได้
มิงอยากมาให้ตรงเวลาแล้วก็โทรบอกเขาล่วงหน้าก่อน
แป๊บ
เดียวเองเอาให้ครูฝึกแล้วมิงก็กลับให้ส่งอีกเสียเวลาตอนจะกลับนี่น้ำมันก็จะหมดกลับก่อนเพราะว่าวันนี้มิงต้องกลับบ้านแต่ก่อนกลับบ้านมิงต้องไปห่อก่อนนะเห็นไหมว่าที่มิงลาดไว้เมื่อกี้หลุดกับมดแล้วเนี่ยขนาดยังไม่ได้คัดยังเอี่ยมขนาดช่วยเบาแรงไปได้เยอะเลยสะอาดได้โดยที่ไม่ต้องลาดทิ้งไว้แบบมิงก่อนมันจะช่วยเบาแรงไปได้เยอะเลย
ดีกว่า ตา รีบ แต่อีก เห็น นี่ นี้ สะ คัด นะ